สวัสดีและยินดีต้อนรับครับ คุณอยู่กับผมบอลลูนในห้องแสงเทียน พวกคุณมีใครเป็นอย่างนี้กันบ้างไหมครับ เมื่อเอ่ยถึงวัด นอกจากจะนึกถึงพระสงฆ์องค์เจ้าแล้ว ที่จะนึกถึงตามมาติดๆก็คือเรื่องผี หากคุณคิดแบบนี้ ผมก็เป็นเหมือนกัน และวัดที่ผมกำลังจะนำมาเล่าในค่ำคืนนี้ เรื่องเล่าจากวิญญาณพยาบาท แต้มทำตโนด เมื่อคนเป็นท้าทาย คนตายก็ตอบสนอง แล้วเรื่องหลอนสุดสยองก็ตามมา กับเรื่อง เจ้าแม่ผีเฮียน อาจเป็นเพราะธรรมเนียมปฏิบัติอย่างไทยแท้แต่โบราณ เมื่อมีคนตาย เราจะหามเข้าวัด ไปทำพิธีให้คนตายกันที่นั่น โดยมีพระสงฆ์เป็นผู้ประกอบพิธี วัดจึงเกี่ยวข้องกับคนตาย หรือผีดังนี้เอง วัดโพแตงใต้ อยู่ที่อำเภอบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นวัดเก่าแก่ขึ้นชื่อเรื่องผีดุ ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวัดที่มีผีเฮี้ยนอื่นๆข้างๆ ศาลาการเปลี่ยนของวัดโพแตงใต้ มีศาลหลังหนึ่ง เป็นศาลของเจ้าแม่ลำพึง ขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนดีนักแล ขนาดกลางวันแสกๆ ยังหลอกเอาพระเณรขวัญกระเจิงมาแล้วหลายครั้ง จะเล่าเรื่องเก่าของผู้เฒ่าท่านหนึ่งให้ฟัง สมัยผู้เฒ่าท่านนั้นยังหนุ่มแน่น วัยกำลังฮึกเหิมคึกคะนอง พอได้ยินเรื่องผีดุก็อยากลองของ ชักชวนเพื่อนร่วมก๊วนมาปักหลักกลางมุ้ง นอนกันหน้าศาลเจ้าแม่ลำพึง เพื่อพิสูจน์ให้เห็นดำเห็นแดงกันไปเลยว่า มีผีดุจริงหรือแกล้งอำกันเล่น เพื่อนแต่ละคนที่ชักชวนกันมาก็ห้าวเป้งทั้งนั้น ตอนหัวค่ำนั่งคุยนอนคุย เฮฮากันไป ไม่มีใครกลัวผีสักคน แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น หรือสร้างความประหลาดใจให้แก่หนุ่มๆกลุ่มนี้เลยสักนิด กระทั่งทุกคนตายใจ หลับไหลไปด้วยความอ่อนเพลีย ราวตีหนึ่ง ผู้เฒ่าในวัยหนุ่มยังไม่หลับสนิท เพียงเคิมๆ ก็ได้ยินเสียงคนเดินที่หัวนอน นึกในใจว่าคงเป็นพวกเด็กวัดชวนกันมาแกล้งพวกตน เพราะเมื่อตอนเย็นพวกเด็กวัดเห็นตนกับเพื่อนๆ หอบหิ้วเสื่อ หมอน มุ้งเข้าวัดมา ทั้งยังอวดรู้ว่าจะมาท้าผีกันด้วย คิดอำกู เดี๋ยวกูจัดเต็มให้พวกมึงกระเจิงก่อนแล้วกัน ผู้เฒ่าในวันนั้นนึกกระหยิ่มใจ พางคว้าอีโต้ที่พกติดตัวมาด้วย เงื้องางขึ้นขึงขัง หาจังหวะให้เสียงเดินเข้ามาได้ระยะพอเหมาะ ตนก็จะแหวกมุ้งออกอย่างรวดเร็ว ไม่ให้ผู้มาทันตั้งตัว แล้วทำเป็นฟันฉับลงพอให้พวกมาแกล้งตนหวาดเสียวเล่น แล้วนาทีนั้นก็มาถึง เสียงย่ำเท้ามาหยุดอยู่หน้ามุ้ง หนุ่มกระทงเปิดมุ้งอย่างเร็ว หวังจะเห็นสีหน้าท่าทางตกใจของพวกเด็กวัดที่คิดจะแย่หนวดเสือ แต่ที่ยืนอยู่ข้างนอกกลับไม่ใช่เด็กวัดที่เขาคาดไว้ ที่เห็นเต็มสองตาก็คือ ผู้หญิงผมยาว ยาวมาก อาจห้อยละไปถึงกลางหลัง หน้าตาขาววอก บวมชึง ซึ่งไม่ว่าจะมองมุมไหน มันก็คือศพดีๆนี่เอง ผี ผีเหรอวะ หนุ่มกระทงวันนั้น แหกปากตะโกนลั่น ทั้งตกใจ และกลัวไปพร้อมกัน อีโต้ที่เงื้อขึ้นสุดแขน ก็ฟันฉับลงโดยอัตโนมัติ ฟันโดนเต็มๆ ประจันหน้ากันชนิดได้กลิ่นเหม็นเน่าเข้าจมูก แทบอาเจียนอย่างนี้ คนตาบอดยังฟันไม่พลาด แต่หนุ่มกระทงรับรู้ได้เหมือนฟันอากาศธาตุ อีโต้วืด จนพาเขาเสียหลักล้มลงกองกับพื้น แทบเท้าผู้หญิงคนนั้น โชคดีที่เสียงเอะอะของเขาปลุกให้เพื่อนๆตื่นขึ้นมา ทำอะไรของเองวะ นั่นเอาอีโต้มาฟันอะไร เพื่อนคนหนึ่งถาม อีตอนนี้หญิงปริศนาผมยาวหน้าขาวบวมชึ่ง ไม่รู้หายไปไหนตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาตั้งสติได้แล้ว จึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้เพื่อนฟัง พันนั้นหมาวัดหลายตัว ทั้งใกล้ไกล พากันประสานเสียงเห่าหอนกันให้คลม เพื่อนอีกคนร้องขึ้นมาไม่เป็นภาษา ชี้มือสั่นรัวไปเบื้องหน้า อยู่ อยู่นั่นมัน ทุกคนหันไปมองเป็นตาเดียว ที่เห็นเหมือนกันทั้งหมดคือ ผู้หญิงคนเดิมที่หนุ่มกระทงเพิ่งเจอมาสดๆร้อนๆ อุ้มเด็กทารกขึ้นไปนั่งกล่อมลูกอยู่บนเมรุเผาศพ เท่านั้นเอง หนุ่มวัยคะนองยกกวนที่เมื่อหัวค่ำยังประกาศเสียงดังฟังชัดว่ากูแน่ ก็พากันเพ่นป่าลาบแบบตัวใครตัวมัน ต่อมาพวกเขาจับไข้กันทั่วหน้า พ่อแม่ต้องพามาลดน้ำมนต์ที่วัด แล้วไปขอขมาเจ้าแม่ลำพึงที่ศาลข้างวัด ฐานที่ได้ล่วงเกิน ลบหลู่ ด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการ นั่นแหละ อาการจับไข้จนเพ้อจึงหายไป แน่นอนทั้งหมดต่างเข็ดหลาบ ไม่คิดจะลองดีอวดเก่งอีกแล้ว เรื่องเจ้าแม่ลำพึงนี้เกิดมาก่อนจะมีศาลตั้งอยู่ที่วัดโพแตงใต้ และเกิดเป็นผีเฮี้ยน ผีดุ หลอกหลอนคนไม่เลือกหน้าขึ้นมา ตอนนั้นชุมชนแถวนี้ก็อยู่กันอย่างสงบสุขดี แต่แล้ววันหนึ่งมีศพสาวท้องแก่นำมาทำพิธีที่วัด หญิงตายทั้งกลมชื่อว่าลำพึง สัปเหร่อประจำวัดชื่อตาผล แกทำหน้าที่เผาผีมายาวนานหลายปี มีวิชาตบะแก่กล้าพอตัว ทั้งยังเชื่อมั่นในตัวเองสูง เมื่อครั้งจะเผาผีนางลำพึงนี้ ชาวบ้านรวมทั้งพระเณรต่างแย้งว่าไม่ควรเผาผีร่วมกัน จะถือว่าเป็นการเผาผีสี่ตา โบราณท่านห้าม คือแม่กับลูกในท้องรวมเป็นคนสองคนมีสี่ตา แต่เพราะตาผลไม่ยอมเสียเวลา มีอะไรเกิดขึ้นแกรับผิดชอบเอง ก็นี่มันหน้าที่ของแก ตกลงจึงไม่มีใครห้ามได้ ก็ว่ากันไปตามที่ตาผลจัดการ แต่หลังจากเผาผีตายทั้งกลมไปแล้ว คืนนั้นเอง พระรูปหนึ่งลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำกลางดึก เจอผีนางนั้นอุ้มลูกน้อยร้องเรียกอยู่ไหวๆ พระท่านเป็นลมล้มพับไปเลยนะสิ คืนต่อๆมา ผีนางลำพึงยังเฮี้ยนไม่เลิก หลอกหลอนพระเณรจนอยู่กันไม่ได้ ช่วงสิบกว่าวัน พระที่จำพรรษาอยู่ ได้สึกหนีไปเกือบจะกลายเป็นวัดร้าง ความรับผิดชอบทั้งมวลมาตกหนักอยู่ที่ตาผล แกจึงประกาศก้องว่า กูจะจับนางผีแม่ลูกคู่นี้ถ่วงน้ำเสียให้เข็ด ตาผลประกาศแล้วแกก็ลงมือทำจริง ขณะที่แกนั่งเรือมาวัดโพแตงใต้ทางแม่น้ำเพื่อทำพิธีจับผี อยู่ดีๆเรือเกิดพลิกคว่ำ ตาผลผู้มีความสามารถทางน้ำมาแต่เล็กแต่น้อยกลับจมหายไปเสียอย่างนั้น ไม่มีใครหาร่างของแกเจออีกเลย เป็นตายร้ายดีไม่มีใครรู้ ชาวบ้านทุกคนต่างลงความเห็นเสร็จสรรพว่า ตาผลถูกผีแม่ลูกอ่อนฆ่าตาย และทำลายซากศพไปแล้ว เล่าถึงหลวงพ่อสดธรรมวโร เจ้าอาวาสวัดโพแตงใต้บ้าง ท่านเป็นเกจิชื่อดังที่ชาวบ้านล้านถิ่นต่างเลื่อมใสศรัทธา และเรียกท่านว่า หลวงพ่อสดตาทิพย์จนติดปาก สาเหตุที่เรียกท่านอย่างนั้น ก็เพราะว่าหลวงพ่อสดท่านมีญาณวิเศษ สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ แม่นเหมือนมีตาวิเศษมองเห็น ยิ่งเรื่องดูดวงชะตาราศี ทำนายทายทักยิ่งแม่นยำ ถ้าหลวงพ่อสดบอกว่า คนไหนจะตายวันไหนด้วยสาเหตุอะไรแล้วล่ะก็ เชื่อเลยว่าจะเกิดขึ้นจริงตามนั้น นอกเสียจากเจ้าตัวไปทำบุญแก้เคล็ดตามที่ท่านแนะนำให้จึงจะแคล้วคลาดปลอดภัย นี่เองเป็นที่มาของฉายาตาทิพย์ที่ชาวบ้านเขาเรียกกัน สมัยที่ผีนางลำพึงอาละวาดหนัก หลวงพ่อสดท่านได้เข้ามาเป็นเจ้าอาวาสวัดโพแตงใต้พอดี เมื่อชาวบ้านและพระเณรพากันเดือดร้อนจากการถูกผีหลอกหลอน ในคืนหนึ่งหลวงพ่อสดจึงนั่งสมาธิทำพิธีสวดส่งวิญญาณให้ผีลำพึงตายทั้งกลมพร้อมลูก หลังจากคืนนั้นผ่านไปแล้วก็ไม่ปรากฏว่ามีผีตายทั้งกลมออกอาละวาดหลอกหลอนใครอีกเลย เรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก่อนจากกันไป ท่านใดที่ฟังมาจนจบ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ผมจะพยายามตอบทุกความคิดเห็นอย่างแน่นอน โปรดคอมเมนต์กันอย่างสุภาพ และท่านผู้ฟังยังสามารถสนับสนุนช่องห้องแสงเทียนได้ง่ายๆด้วยการกดไลค์ กดแชร์คลิป กดติดตาม เพื่อรับชมรับฟังเรื่องราวลี้ลับ หลอนสยองขวัญสั่นประสาท ใหม่ๆได้ในคลิปถัดไป ไว้พบกันใหม่ ขอบคุณครับ